สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official อีหลาคือเปลี่ยนไปอีหลาพ่อเป็นหน้าซองเมื่อลูกเป็นอย่างมา อีหลาเป็นอย่างมา
ไข่แตกได้เอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ ไข่แตกนะคะ
เอ
ใกล้กันไม่ได้เด้อค่ะ
อ แม่นเตี่ย โอ้ย คนหน่อยไปใส่ละคนหน่อยมันยาวบ่ เร็วเร็วมันเถอะ เออมาแล้วมาแล้ว
มาจากคลองหลวงเลยสวัสดีครับ
โอ้ยเนาะ
เต้นหนูอยู่ใส่ปะ
ยังลูก
เต้นหนูอยู่ใส่
เต้นหนูไม่รู้
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
มาจากคลองหลวงนี่ผมมาฮอดเนี่ย
อย่าบอกนะว่าพอผู้กองอ่ะ
ห้าห้า ห้าร้อยโล
อย่าบอกนะพ่อผู้กองมากนะ โคตรพ่วงมะม่วงบักแตง
เออ มาตาหุ่นแหละคลองหลวงออกอ้อกเก้าโมง
โอ ย
ป้า
ป
เช้า
สวัสดีค่ะ
าด พ่อผู้
ดีครับดี
พ่อ
กองสุ
ครับ
ผู้กองคลองหลวง อ้าวพ่อแล้วอยู่กรุงเทพ
เออมาจากหุ่นแหละเพิ่งมา
เอาไอ้นี่
บอกสวัสดี
ฮอดเนี่ย
เราไม่ได้อยู่กรุงเทพเราอยู่คลองหลวง
ค่ะ
ที่คลองหลวงเนี่ย
เออกับพ่อกันล่าสุดอยุปทุมเอ้ย้มันบอกคือค่ะ
โอ ย
อ่า
ปวดพวกมะม่วงบักแตง
ก็เจอกันยุ่นนั่นเลยตลาดกินซา
แม่
แล้วก็ไปเจออยู่หุ่นเด้ไอ้
อันกุญแจรถไปใส่
อยุธยา
โอ้ยสะอ่อน
ห้าร้อยกว่าโลเด้ตามมาเนี่ย
พ่อตุ้ยสวัสดีค่ะ จักโลกอ่ะพ่อ
ห้าร้อยกว่าโล
ป้า
ปาดโทษโทษมาเถื่อนลูกสาวจะมาดูมาดูเบิ่งมา
มาทดสอบมอเตอร์เวย์เส้นไหมมอเตอร์เวย์เส้น
ไอ้หน้าโป๊กนะ
อันนี้
ไหม
ถือ
บ้านพ่อป่ะเนี่ยค่ะ
ถือกล่องนะ
ห่างจากบ้านประมาณสิบห้าโล
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
มามาให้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 แม่ถือให้
เพราะว่าพ่อผู้กองสุวรรณไง
อย่าไป
สุวรรณภูมิไง
ขอตกใจเลยปาดหามาดู
สวัสดีครับ
ป
พ่อหนูมื้อ
ปา
าด
นี้หนูขออนุญาตแต่งเพจไทยบ้าน
โก้ อ๋อ
หนูไม่ได้ไปดำนานะพ่อแต่หนูใส่มาเฉย
โอ้ยเงือดไหล คอยก็ตกใจ
เออ
คอยก็บอกพ่อมาจากไหนคือพ่อทักบอกผมเนี่ย
มามอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ทดลองใส่มือนี้มือแรกบ่ล่ะไอ เอ็ม หกไว้บรรจบพอ
อ๋อเพิ่งทำใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมจะมาเป็นพระเอกหมอลำ
ไปเอกหมอลำ ฟันหลอฟันหายไป
เอาเราเจอกันอยู่กินซ่าไม่ใช่เหรอ
ชาติที่แล้วฟันไม่หาย ฮะ
เราเจอกันอยู่กินซ่าไม่ใช่เหรอ
กินซ่าเข้าไปแล้วก็โน่นไงอยุธยาไงโรจนะ
ปาดพ่อผู้กองสุวรรณเงือดไหลสมมติเราซื้อสุวรรณเนาะ
สุวรรณภูมิไง
ห่างจากห่างจากบ้านสิบห้ากิโล
อ๋อบ่ไก่ หยุดหยุดพอดีบ่
มาดีก่อนมาหาลูกสาวก่อนมืออื่นเศร้าเอ้ยสิไปอุ่น รถจอดอยู่นี่ทาง
หยุดช่วงปีใหม่พอดีบ่จ้ะ
หยุดยาวเลย
อ๋อ
เกษียณแล้วหยุดยาวเลยพักผ่อน
อีหยังเลย เสื้อหยังไง <coughs> วันนี้มีลำถวายด้วยนะจ๊ะ
ไม่ได้ขึ้นนะคะ
บนเวที
วันนี้ไม่มีหนู
เอาฝากท้าย
บ่มีบ่
นะ
อ๋อหรือว่ามี
ฝากท้ายนะ
เบิ้งเบิ้งได้สักที
มาสเตอร์ ไปยืนข้างๆผมด้วย
หนาคือเตา
มานี่มานี่
ยืนข้างนู้น
หนาคือแหล่แท้
เออ
หันมาทางนี้ครับ
อืม
เออเออ
ทางนี้แจ้งอยู่ได้นี่
เออนี่โอเคโอเค อ่ะ อันหนึ่ง
ยกนิ้วแล้ว
สอง พ่อโทรศัพท์โทรศัพท์
เดินทาง
ค่ะพ่อ
โอ้มันนี่เต้นไม่แย่กันดีแต่วันนี้
เมียกันอบอุ่นมีอบอุ่น
นี่แหละจะวุ่นเพราะว่าอากาศหนาวมาก
ไม่ ที่สำคัญใกล้ห้องน้ำเลย
รู้ไหมรู้ไหมใครเป็นคนนั้น
เออเนาะ
แม่ดวงแน่นอน
แม่ดวง
โทรบอกเขาตั้งแต่โดน
ปวด
เด้อ
ไว้เอาได้บ่
โอ้โทรบอกแม่พร้อม
ไว้ได้บ่ล่ะ
โทรบอกดิ
โทรบอกตั้งแต่โดนๆว่าอัน
อ้าว
รู้ไหมว่าใครมาด้วย
เข้ามาทางข้างหลังนะ
พวงมาไล่พวงมาไล่
มามาแล้วมากันรับเมื่อแล้วมาแล้ว
พ่อจะ หมออีหยัง
ปาด
เออมาหอดกระมานเลยแบบนี้ล่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
อ้าว
ขอบคุณค่ะอุ้ยอยากถ่ายรูปกับพ่อ พ่อเติ้งถ่ายรูปให้แน่
ปวดพวกม่วงแตก
พ่อให้มาเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยสะอ่อน
ขอบคุณค่ะ
โอเค
พ่อผู้กองสุวรรณ
งาน
ขึ้นแล้วโอ้ยคักกี่ดอก
เอ้ย
เดี๋ยว
ท้ายนี่น้ำแน่ลืม
ถ่ายนี่นะ
อ่าพอน้ำ
หนาวเด้อหนาวเด้อเมื่อคืนนี่หนาวคักมันนี่ก็สิหนาวอีก
เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสาม ครับ
ถือดูไว้หนึ่งถือดูไว้หนึ่งถือดูไว้หนึ่ง ยังยังไม่จบยังไม่จบ
เอายังอยู่อ่ะ
เนี่ยเนาะ
ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน ถือเอาโชว์แบกเอา
บัตร
บัตรหน้างาน
แบกแบกนะ
แจกบอกว่าบ้านหลังแจกบอก
บ้านฮักน้องมานะอีกแล้ว พี่ฮักแพงพี่เนาะพี่มานะน้องฮักแพงอีกแล้วอ่ะ
โอ้
นี่เขาอ่ะ
อีกแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปเล่นอะไรนะ
สุดยอด
เอซีน้องมานะแล้วก็
ฮักแพง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านลม
อีกแล้ว
เดี๋ยวทำอ่าคลิปเรียวก่อนงั้นนะ
บ้านลม
เอาอีกแล้วโอ้เจ้าแม่คอนเทนต์ เอาให้พ่อถือกัน
อ่า
ถอยนั่งกันเอง
หน้าใจ
ไอ้พ่อแกตัวนี้แหละ
นะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องฮักแพงค่ะ
เดี๋ยวพาหลานน้อยไปเล่นบ้านลมก่อน
วันนี้นะคะหน้างานที่อำเภอสุวรรณภูมินะคะ
ครับครับพ่อครับโอเคครับ
มีบัตรเหมาแจกฟรีจาก เอฟ ซี พี่บานะกับ เอฟ ซี น้องฮักแพงนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ที่เหมาบัตรให้ด้วยจ้า รีบมากันเยอะๆนะคะ
เอาอีกแล้วเงือดไหล
ลงเลย
ลงเลยนะ
ท่านนายบ่ล่ะ
อ่าลงแล้วจากใบค่ะพ่อ
สามสิบ พ่อพ่อพ่อก็ลงในเพจแล้วเนี่ยนั่นแหละที่หนูแชร์ของพ่อลง
นะคะหน้างานที่อำเภอสุวรรณภูมินะคะ มีบัตรเหมาแจกฟรีจากเอฟ
โอ้ไต่ห่มไต่ห่มห่มยังหน่อยเป็นย่อยดีเลย
ซีพี่มานะกับเอฟ ซีน้องฮักแพงนะคะขอบพระคุณพ่อ
ไปดวงกับมาจองไว้แต่บอกเฮ้ยมาก่อนอีลูกมันใกล้ห้องน้ำมันทำจังคักเลย
ใกล้ห้องน้ำพร้อมเมียน
สะอ่อน
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องฮักแพง บัตรเมา วันนี้นะคะหน้างานที่อำเภอสุวรรณ
วันนี้คนวิกแตกแน่
คนหลายแห้งกันว่ามื้อนี้
เพราะว่าสามพันใบเบิดแล้ว
อ่าตะบัดแข็งกันนะ
เออบ่มีหมอลำอีกมาสิบปีแล้วบัดนี้เขาเจ้ามากเจ้ามากหลาย
รีบมากันเยอะๆนะคะ
เขาเจ้ามากหลายมากสาวหน่อยอย่างอย่างที่ลงไปแหละ
โอ้ คือเห็นนั่นคือเห็นนั่นเพจสาวน้อยเพิ่นโชว์ลงว่าไปเล่นวิวอุบลมือพี่บูลมือนั่นน่ะ มาจ้างต่ออีกกันบ่
เรียบร้อยบ่บอก
เม่นบ่
คนละงานงานไงนั่นน่ะ
บ่
คนละงาน
บ่งานบ่
เอาพอไป
หิวข้าวบ่
ว่าคนของพี่มานะ
หิวข้าวตี เดี๋ยวอย่าฝ่า
บ้านน้อง ฮะ มันอยู่ไกลไง
เวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเวทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ
รถจอดอยู่ไกล
เอกผมหน้าตาดีนิสัยดีนะครับ
แอดมินยังถือซอยบ่ครับไอ้
ว่ามึงเหยียบมันต้นผาไอ้
<laughs> นั่นแหละลูกตามนั้นแหละนั่นแหละ ไปเอา
ไปเราไปเอาของดี
ไปเอา
เมียน
กว่า
ของมา
เมียนเปียวของอยู่รถปะ
เราไปเอาของ
ปะเปียวของอยู่รถปะ
แม่แม่ถือ โอ้ยน่าสะออดดิ
อ้าวสวัสดีครับ
แอดมินแบกบ่อยเหลือเกินเราน่ะ เจ้าของเจ้าของ
มึงเอาพี่สะไป อ่าน้องวาริสสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แม่ดวง แม่ดวง
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้โห
อ่าแม่ดวงแม่ดวง
เขาเห็นแล้ว
ขอบคุณแม่ดวงด้วยจองสถานที่ไว้ให้
ไปฮะแม่ไม่ต้อง
อ่านี่นี่มาขวากมาตอนอยู่กันนะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮ่า อยากเก่ง มึงอยากเก่ง
หากฉันรักแล้วเธออย่าเลว สลายแล้วมาจากไหน
มึงนี่มันคืออารมณ์ดีแต่มา เอามันก็ดีแต่
พี่
โอ้จะพอคอนเทนต์แต่มาอย่างจะพอคอนเทนต์
เนี่ยจะพอคอนเทนต์นะครับคลิป้
โอ ย
เพิ่นเพิ่นว่าคลิปนึงเฮ็ดเหรียญยังได้ล้านแตกกันนะโอ้ยมาเดียวเนี่ยยอดแตกกันนะ
เหรียญนี่เลี้ยวสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเด้อครับสวัสดี
อุ้ยหิวเข่าเด้พ่อ พ่อเหรียญค่ะ
จะพอคอนเทนต์ได้เนี่ย
แต่ว่าคันได้จักอันก็คือสิดีอยู่
เอา เอาเวลาถามหาน้องน้องไปใส่ละลูก
ขอกินนะพ่อ
น้องมาดอก
น้องย่างไปทางไหน
เอาเอา
เอาเลยลูกเอาเลยเอาอีนี้แล้ว ลืมลืมอย่างบ่
คลิปนี้ฝากไว้ให้หน่อยให้หนาพอแมน
เป็นคนเป็นกีตาร์
มึงเราลืมกดไลค์กดแชร์ตามช่องบ่าวตุ้ยลำพูนออฟเชียลน้องเนาะเอา เรื่องพี่น้อง ไม่ร่างกายกันพี่น้องเนาะ วัด บ้านเปือยใหญ่ ไทยเจริญพี่น้องเนาะ ที่ไหนไม่แค่ไหนได้พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ